สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับผมเนาะก็จะเป็นนอยกาชาดนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับน้องแอดขอนะครับฝากนะครับคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับพี่ๆที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็สามารถไปรับชมที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับหรือว่าไปหน้าช่องทาง YouTube นะครับเข้าไปในช่องชุมชนนะครับเนาะพอดีว่าผมโพสต์ QR code ไว้แล้วก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้รับแนวทางอื่นๆเนาะที่ผมลงไว้ในกลุ่มนะครับก็เข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะครับพี่ๆ ฮานอยกาชาดนะครับผมให้2กับ8ไปผลที่ออก106กับ97นะครับเน้น87เนาะมา97แต้มเดียวเองนะครับหลุดไปนะครับรอบแรก ฮานอยพิเศษให้0กับ8ผลที่ออก911กับ83นะครับของเรา83ไม่มีเนาะเน้น81นะครับแต่เข้ามา11เนาะ ใครรูดที่8นะครับเข้าไปที่83นะครับมาสายรูดนะครับรอบพิเศษ ส่วนฮานอยปกตินะครับให้5กับ7ผลที่ออก4 5 5กับ97นะครับพี่ๆในรอบนี้ก็เสียดายตรงที่ว่า เจาะไม่เข้าเนาะเพราะว่าตัวเด่นเนี่ยมาทั้ง2ตัวเลยนะครับใครรูดที่7เข้าไปที่97นะครับหรือใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่55นะครับผม รอบปกติเนี่ยรู้สึกว่า เท่าที่ผมสังเกตนะครับเขาจะมาเลขเบิ้ลบ่อยที่สุดเนาะ ปกติ นะครับ ส่วนฮานอย VIP ให้9กับ3ผลที่ออก764กับ57นะครับของเราไม่มีเนาะนะครับผมสรุปแล้วมาสายรูด2รอบก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับพี่ๆสายเจาะไม่มาเนาะต้องขอโทษอีกครั้งนะครับผมมาแค่สายรูดนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขออนุญาตนอกเรื่องนะครับสักแป๊บนะครับ ก็คำเตือนนะครับพี่ๆเนาะคำเตือนสำหรับนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดอาจจะมีเงินเก็บในบัญชีเนาะที่อาจจะเยอะหรือน้อยนะครับเนาะก็นะครับก็ระมัดระวังนะครับพี่ๆก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานก่อนน่าจะเป็นวันไม่ใช่เมื่อวานน่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันอาทิตย์นะครับพี่ๆ ที่ทำงานผมนะครับเนาะแล้วก็เป็นคนที่ขึ้นรถเขาเรียกว่าสายด้วยกันด้วยไปทำงานนะครับพี่ๆ เขาโดนคอลเซ็นเตอร์นะครับก็คือโกงตังนะครับพี่ๆไป1.2 ล้านนะครับผม ทำงานไม่รู้มากี่ปีนะครับเนาะกว่าจะเก็บได้1.2 ล้านนะครับพี่ๆโดนเอาไปง่ายๆเลยนะครับผมเนาะก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะที่นะครับเขาเอาไปง่ายๆเขา เรียกว่าเข้ามาในรูปแบบประมาณว่าขอตรวจสอบบัญชีนะครับเนาะขอตรวจสอบบัญชีว่าเป็นเหมือน เป็นตำรวจหรือเป็นอะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับพี่เนาะนะครับโดนโกงเงินไป1.2 ล้านเนาะก็ฝากเตือนพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะถ้าเกิดเราไม่ผิดอะไรจริงๆนะครับเนาะถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่หรืออะไรที่โทรมาก็ไม่ต้องคุยดีกว่านะครับพี่ๆไม่ต้องคุยดีกว่าถ้าเป็นผมนะครับถ้าเราไม่ผิดผมไม่คุยเลยนะครับผมตัดสายทิ้งเลยนะครับพี่ๆ นะครับ ก็ฝากเตือนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ฮานอยกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 16 17 19 56 57 59 3 ตัวให้ไปที่ 519 นะครับ ฮานอยกาชาดนะครับ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษ ได้ 6 กับ 5 นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข 5 51 53 58 61 63 68 3 ตัวให้ไปที่ 653 นะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับฮานอยพิเศษเนาะกับฮานอยกาชาดนะครับอันนี้ผมเขียนผิดนะครับต้องขอโทษด้วย ฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ปกติผมให้ไปที่เลข 5 กับ นะครับผมดูผิดอีกแล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆได้ 9 เนาะ9 กับ 4 ขอโทษด้วยนะครับพี่ๆได้ 9 กับ 4 นะครับ 9 กับ 4 รูดไปที่ 9 นะครับสลับฮานอยปกติเนาะ ตัวเน้นก็จะมี 41 43 46 91 93 96 3 ตัวผมให้ไปที่ 491 นะครับสลับฮานอยปกติเนาะ นะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ผมก็ได้ 3 กับ 9 เนาะได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่มานะครับพี่ ได้ 3 กับ 9 นะครับผม 94 95 96 34 35 36 3 ตัวให้ไปที่ 395 นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับ เขาเรียกว่า4ฮานอยแยกหน่อยเนาะชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้พี่ๆสมาชิกเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ